สามคอลเลคชันเสื้อสีดำจากแบรนด์ MAWIN ที่น้องเนตแนะนำมาดูกันเลย คอลเลคชันแรกโปโลสีพื้นไม่มีคลิปใครที่ชอบความเรียบหรูดูสุภาพต้องตัวนี้เลยค่ะ ใช้ผ้าเม็ดข้าวโพดไมโคร เนื้อผ้าสัมผัสนุ่มเบาใส่สบายสุดๆมาพร้อมดีไซน์เรียบหรูใส่ได้ทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นทำงานออกงานใส่เที่ยวก็ยังดูดี บอกเลยว่าเป็นโปโลที่เรียบหรูแต่ดูแพง ราคาเข้าถึงง่าย ให้ลุคมืออาชีพสุดๆ ใครที่อยากได้เสื้อที่ใส่แล้วดูดี มีสไตล์ต้องรีบจัดเลยนะคะ ของหมดไวมาก แต่สำหรับใครที่อยากได้แบบมี detail เพิ่มขึ้นมาอีกนิดต้องตัวนี้เลยโปโลสีพื้นมีคลิปเพิ่มคลิปตรงแขนและคอทำให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้น แต่ก็ยังคงความสุภาพไว้เหมือนเดิม เนื้อผ้าเม็ดข้าวโพดไมโครเหมือนกัน ใส่แล้วสบาย ระบายอากาศได้ดี ซักแล้วไม่หดไม่ย้วยแห้งไว ใช้ได้นาน ดีไซน์ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากดูสุภาพ แต่ยังมีสไตล์พูดง่ายๆก็คือ แล้วแต่สไตล์เลยค่ะ ชอบแบบไหนสามารถเก็บแบบนั้นได้เลย ส่วนน้องเนตแนะนำทั้งสองคอลเลกชันเลยนะ แล้วนอกเหนือจากโปโลทั้งสองคอลเลกชันนี้ยังมีอีกหนึ่งคอลเลกชันที่น้องเนตอยากแนะนำก็คือเชิ้ตขอวิจิตรนั่นเอง เสื้อตัวนี้ใช้เป็นเนื้อผ้าไหมอิตาลีพรีเมียมใส่แล้วสัมผัสนุ่มเบาสบาย ระบายอากาศได้ดีมาก ดีไซน์เป็นลายไทยประยุกต์ทันสมัย ใส่แล้วดูภูมิฐานแต่ยังคงความแฟชั่น มีทั้งทรงหญิงและทรงชาย เหมาะสำหรับใส่ทำงานหรือใส่ออกงานก็ดูดี ผ้าไหมอิตาลีพรีเมียมซักง่าย แห้งไว ไม่ยับง่าย ใครที่ชอบสไตล์เรียบหรู แต่ยังมีลวดลายไทยเป็นเอกลักษณ์เชิ้ตขอวิจิตรตอบโจทย์มากๆ ใส่แล้วได้ทั้งความภูมิใจ และความทันสมัยในตัวเดียวสามคอลเลคชันนี้น้องเนตการันตี สั่งซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน รีบๆสั่งกันนะคะ